สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ อาหารหลายอย่างมีราคาสูงขึ้นนะคะ ทำให้ผู้บริโภคหันมาทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันมากขึ้นค่ะ การทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกวันเพราะรสชาติอร่อยทานง่าย ราคาไม่แพง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีอันตรายต่อร่างกายมากกว่าที่คิดค่ะ หากทานเป็นอาหารหลักก็จะทำให้ขาดสารอาหาร เนื่องจากส่วนประกอบหลัก 60-70% คือแป้งสาลี อีก 15-20% เป็นไขมัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ซองมีไขมันมากพอๆ กับอาหารประเภทอาหารขยะ ให้คาร์โบไฮเดรตสูง โซเดียมสูง